สวัสดีครับ แบ่งปันบรรยากาศ มื้อนี้เป็นวันที่ เช้าวันที่ 10 กันยานะครับ 63 ตอนนี้ผมอยู่ถนนสายเอเชีย เป็นเวลา 7 นาฬิกา 46 นาทีครับ ผมอยู่ถนนสายเอเชียเนาะ ตรงขาล่องอะครับ ตรงด่านมหาราช ด่านมหาราชนี่บ่แน่ใจว่าเป็นอ่างทองหรือเป็นอยุธยานะ มีการตั้งด่านนะครับ ตอนเช้า เมื่อกี้นี่ผมผ่านมาด่าน มันมีด่านไชโยได้อีกด่านหนึ่ง ตั้งด่านยามเช้าคือกัน ตั้งด่านจราจรนะครับ ผมอยากถาม ฝากถามไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในเวลาที่ประชาชนกำลังเดินทางเนี่ยครับ เร่งรีบที่เข้าการเข้างานนะครับ บางคนก็เฮ็ดงานออฟฟิศ เฮ็ดงานโรงงาน เฮ็ดงานข้าราชการ หรือหน่วยงานต่างๆอะครับ ที่มันต้องเข้างานเวลา 8 โมงเนาะ เนี่ย ตำรวจจราจรน่าสิมีการไปอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตามจุดเสี่ยงต่างๆ ในเวลาเร่งด่วน แต่จราจรของ สภ.ไชโยกับ สภ.มหาราชเนี่ยครับ เนี่ย มักสิตั้งด่านตั้งเสียยามมื้อเช้าจั่งซี้ ช่วงเวลาเร่งด่วนของผู้สัญจรบนท้องถนนเนี่ยครับ ตั้งด่านจราจรจับปรับ ออกใบสั่ง ผมอยากฝากถามไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ท่านบ่มีมาตรการที่สิอำนวยเลยบ่ อำนวยความสะดวกประชาชนเลยบ่ เช้ามานี่ท่านลากกรวยลากอุปกรณ์ออกมาตั้งด่าน ถือใบสั่งคนละใบเนี่ยครับ เอาแบบนี้เลยบ่ ท่านเน้นจับปรับอย่างเดียวบ่ เนี่ยครับ สิมีการนั่งปรับพร้อมอยู่ในป้อมนี่นะ ป้อมมหาราชนะครับ สภ.มหาราช เนี่ยมันที่ตั้งแบบนี้ล่ะ เป็นประจำนะครับ สภ.ไชโยคือกันครับ ตั้งหน้าโรงพักเขา เมื่อกี้นี่ตั้งฝั่งขาขึ้นครับ นะ เห็นปะ เอาสิ่งกีดขวางมาตั้งในเวลาเร่งด่วนนะครับ ตำรวจเกณฑ์กำลังมา โอ้ เกือบ บ่แม่นเป็น 10 นายพุ้นบ่ครับเนี่ย เพื่อที่สิมาตั้งด่าน ผมว่ามันบ่เกิดประโยชน์กับประชาชนนะครับ ตำรวจจราจรควรสิไปอำนวยความสะดวก ตามจุดเสี่ยงต่างๆ บ่ว่าสิเป็นหน้าโรงเรียน หน้าโรงงาน หน้าอิหยังต่างๆ อะ ตามแยก ตามอิหยังที่มันเป็นจุดที่การจราจรพลุกพล่านนะครับ เพื่อบ่ให้เกิดอุบัติเหตุ หรือเพื่อระบายรถ แต่กลับออกมาตั้งด่านในเวลานี้ ผมเห็นอยู่หลายจังหวัดนะครับ ที่ผมไปมากอะ จังหวัดใดที่เขาเฮ็ดแบบเนี้ย ผมก็ชื่นชมอยู่ จะยกตัวอย่างอยู่จังหวัดแพร่ ผมเห็นมา ตอนเช้าๆ จั่งซี้ ก็สิกระจายจุด ประจำจุดกันอยู่จุดละนายสองนาย ใส่ถุงมือขาวๆ สะอาด เป่านกหวีดระบายรถตามแยกอะครับ เนี่ยเห็นแบบนี้ก็ชื่นชมอะครับ จังหวัดแพร่นะครับเนาะ ผมบ่รู้ว่าเป็นอำเภอใดอยู่ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆ ตัวเมืองแพร่นี่แหละ เนี่ยผมไปเห็นมา แล้วก็อยู่แถวสมุทรปราการบางพลีเนี่ย ช่วงรถติดๆ อะ ช่วงเช้าเนี่ย ก็มีจราจรออกมาเป่านกหวีดโบกรถ เพื่อที่สิระบายรถที่มันติดขัดอะนะครับ ให้มันคล่องตัว เนี่ยจะเห็นจั่งซี้ก็ชื่นชมครับ ผมบ่ได้ตำหนิตำรวจไปซะทุกที่ทุกคน หม่องใดดีผมก็ชื่นชม แต่บางหม่องเนี่ยเช้ามายังบ่ทันเข้าแถวเคารพธงชาติหน้าเสาธงเลย ลากกรวยลากอุปกรณ์ตั้งด่านออกมา บ่น่าสิเหลืออยู่โรงพักอะครับ เพราะว่าโรงพักแต่ละโรงพักเนี่ย ตำรวจจราจรก็น่าสิมีบ่หลายปานใด ที่เห็นออกมานี่ก็เป็น 10 อะครับ มองจากสายตาเนี่ยผมก็ว่าเป็น 10 พู้นละ น่าสิเกือบเบิดโรงพักแล้วไป คันบ่ว่าเบิดรถ <coughs> เอา ผมสะท้อนเหตุการณ์บนท้องถนนนะครับ ให้เบิ่ง ก็ฝากไว้แน่แล้วกัน ฝากท่าน ผบ.ตร. นะครับ เอ๊ะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ เน้นอำนวยนะครับ ให้ประชาชนได้ประโยชน์กับเจ้าหน้าที่จราจรแน่ อย่ามีตั้งแต่มาออกมา เขียนแต่ใบสั่งแล้วก็ปรับเขาหลาย ฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ